สวัสดีครับผมเจติน เอาใหม่ สวัสดีครับผมเจ เอาใหม่เลยโอ้โหย สวัสดีครับผม Jettinh Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับมือกลองวง Rocket Boom แล้ววันนี้ใส่เสื้อบัตเตอร์มาทำไมนายไม่ใส่เสื้อ Rocket Boom อ่ะ หายไปแล้ว อ้าวอยู่นี่
นี่ครับ
เอ๊นี่ใส่เสื้อใส่เสื้อผิดธีมนะครับวันนี้ แล้วมันต้องเป็นเสื้อ Rocket Boom ไม่ใช่บัตเตอร์ นี่มันจะพูด โอเคก็ตามนั้นแหละวันนี้เราอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับก้าวครับมาดูกันเราเล่นอะไรบ้าง subscribe ด้วยไปดู
Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the
ฮะ มันมายังไงเนี่ย เดี๋ยวคีย์บอร์ดพังวันนี้เรามาเล่นเพลงกันนะครับผมเพลง Enter Sandman ไปเล่นถังขยะทำไม ตีมันเข้าจังหวะหน่อยสิ เพี้ยนหมดแล้วโอ้เก้า วันนี้เราจะมาเล่นเพลงที่ชื่อว่า New Divide นะครับ โอ้ อ่าเล่นเลยเล่นเพลงโชว์ เอาปิดเครื่องทำไมอ่ะ เอา อะไรคือการปิดเครื่องเราเล่นครับเนี่ย เออเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะตึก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  อะไรของเขานะครับ ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้าและเคยรับการรักษาสามารถกลับบ้านได้เฮ้ยเดี๋ยววกมาได้ไง เออ
โอได้ห้านะครับผม ขอร้องครั้งนี้ขอชนะมั้ง สรุปคะแนนนะครับ ตอนนี้โอได้ห้าผมกับหอมได้ Four. สี่นะครับผม
Four
แต่ไม่สนนะครับ
ทำไมมีทำไมกรี๊ดบ่อยจัง
ไปไปไป
เมื่อกี้ เด็กเปิ้ลกันเด็กเปิ้ลกันแต่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมอะ กระเบื้องกันแต่เกิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้เลย
ตอนนี้โอห้าผมกับหอมสี่นะครับ ต่อไปครับ
ก้าวดูอะไรเนี่ยเขาฮับเกิร์ลเหรอ
ใช่
ไหน
เราเคยดูถึง episode สิบแล้ว
เอ นี่คือ Powerpuff Girl ในตอนแรกนะครับ ก้าวเขาเกิดอยากดูขึ้นมานะครับ
โอ้ยอันนี้เราคุณนะดูนะ
Ashley! Look at me.
ตาพี่ทอย
ทำบ้านบล็อกบ้างสิ
ใช่อุ้ย ได้อะไรได้อันนี้ตรงๆ ไหน นี่นี่นี่เจอละ
นี่เข้ามาในนี้เข้ามาในนี้
เอ้ยต่อไป อันนี้เหรอ
ได้
นี่ไง
นี่นี่
L
อันนี้อ่ะ
ถ้ามันมีบล็อกอยู่แล้ว เอ้ย นี่นะครับผม เราจะไปดูสระว่ายน้ำกัน เผื่อเราเล่นน้ำเย็นนี้ มา let's go กองวง Rocket เราจะไปเล่นน้ำกัน นี่ นี่ Rocket Boom ไป เราจะไปกินข้าวเย็นกัน เราจะไปกินข้าวเย็นที่แหนมเนืองคุณอี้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 กันนะครับทุกคน ไปแล้ว
ใช่ครับแล้ววันนี้เรามากับเพื่อนพี่ตินด้วยนะครับ
เย้ วันนี้เราเล่นบ้านผมเกินพอละไป นี่ครับเราถึงร้านแล้วนะครับผม เราถึงร้านแล้วนะครับทุกคน เรามากินข้าวกัน อู้ข้าวมาแล้ว ก้าวกินกินโชว์หน่อย